ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพตามที่ได้มีประกาศพระบรมราชองการ <c oughs> แต่งตั้งให้ดิฉันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่16สิงหาคมพุทธศักราช2567และแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่3กันยายนพุทธศักราช2567นั้น บัตรนี้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินที่ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยมีความสอดคล้องกับหมวด5หน้าที่ของรัฐและหมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2560 ตลอดจนยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช2,561ถึง2,580เรียบร้อยแล้วคณะรัฐมนตรีจึงขอถแถลงนโยบายต่อรัฐสภา,าให้ทราบถึงเจตนารมย์ยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาลที่จะมุ่งมั่นจะสร้างความสามาคัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองการปกครองของประเทศให้ก้าวหน้าเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทุกคนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายอยู่หลายประการโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่เราเติบโตน้อยกว่าศักยภาพจริง ปัญหาหนี้สินเรื้อรังปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้นทุกทีปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสังคมและการเมืองทั้งหมดนี้คือความท้าทายที่รัฐบาลพร้อมจะผสานพลังกับทุกภาคส่วน collaboration เปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวังโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม ของคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม inclusiveness รัฐบาลพร้อมเสริมศักยภาพสร้างโอกาสให้ประชาชนทั้งบทบาทและสิทธิ empowerment เพื่อพลิกฟื้นประเทศจากปัญหาที่รุมเรา้าและทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ประเทศไทยมีพื้นฐานศักยภาพที่แข็งแกร่งแต่เมื่อมองไปข้างหน้ายังต้องเผชิญความท้าทายอีกหลายประการได้แก่ประการแรกความท้าทายของชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย และโดยเฉพาะปัญหาหนี้สินครัวเรือนซึ่งขณะนี้มีมูลค่ามากกว่า16ล้านล้านบาทหรือมากกว่าร้อยละ90ของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP ขณะที่สัดส่วนหนี้เสีย NPL ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกับปัญหาหนี้นอกระบบ ภายใต้บริบทของความเหลื่อมล้ำของรายได้ระหว่างคนจนและคนรวยและความเจริญก็กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองใหญ่เป็นหลักส่งผลให้คนไทยจำนวนมากเข้าไม่ถึงสารุูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นและไม่มีสิทธิ์ในที่ดินทำกินประการที่สองสังคมและเศรษฐกิจเราถูกท้าทาย ด้วยการเข้าสู่สังคมสูงวัยที่เร็วกว่าระดับการพัฒนาประเทศและเร็วกว่าประเทศในภูมิภาคโดยในปี2,566ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ (age society) นั่นคือมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละ20ของประชากรทั้งหมดและคาดว่าอีก10ปี จะเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสุดยอดซ u เปอร์เอ o โซซายตี้ในขณะที่มีอัตราการเกิดลดลงคุณภาพและทักษะแรงงานไทยแรงงานของไทยส่วนใหญ่อยู่ในระดับต่ำเยาวชนรับประชากรวัยแรงงานที่มีความรู้อ่านออกเขียนได้ขั้นพื้นฐานต่ำกว่าเกณฑ์ถึงร้อยละ64.7 คะแนนวัดผลพิซซ่าของเด็กไทยต่ำสุดในรอบ20ปีทุกทักษะนอกจากนี้ยังมีเด็กและเยาวชนหลุดออกนอกระบบการศึกษามากกว่า1ล้านคนยิ่งไปกว่านั้นคนไทยทุกช่วงวัยกำลังเผชิญกับภาวะเครียดสะสมรุนแรงขึ้นคาดว่าขณะนี้มีผู้มีปัญหาสุขภาพจิต กว่า10บล้านคนสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกโดยกล่าวสรุปคือคุณภาพของคนไทยไวัยทำงานลดลงมากในขณะที่การเข้าสู่สังคมสูงวัยและภาระค่าใช้จ่ายของภาครัฐในการดูแลสวัสดิการและงบประมาณด้านสาธารณสุขมีแนวโน้มจะสูงขึ้นอยา่อยางหลีกเลี่ยงไม่ได้ประการที่สาม ความมั่นคงปลอดภัยของสังคมถูกคุกคามจากการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่บั่นทอนคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ โดยช่วงโดยในช่วงไตรมาสที่2ของปี2567พบว่ามีคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพิ่มขึ้นร้อยละ29.9เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี2566และมีจำนวนผู้ติดยาเสพติดที่เพิ่มสูงขึ้นถึง1.9ล้านคน นอกจากนี้อาชญากรรมออนไลน์และพนันออนไลน์ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยมีสถิติการรับแจ้งความกว่า500,000เรื่องรวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า60,000ล้านบาทประการที่4ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME ซึ่งรองรับแรงงานกว่าร้อยละ32ถึง35ของแรงงานทั้งหมด และมีมูลค่าประมาณร้อยละ35ของ GDP กำลังประสบปัญหาสภาพคล่องและสัดส่วนหนี้เสีย NPL ต่อสินเชื่อรวมของ SME ที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยละ7.6ซึ่งเป็นผลการซึ่งเป็นผลจากการซึ่งเป็นผลจากกำลังซื้อภายในประเทศที่ชะลอตัวลงและกระทบต่อความสามารถในการจ้างงานการปรับ ค่าจ้างแรงงานและกลายเป็นข้อจำกัดของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประการที่5ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมดั้งเดิมไทยโดยเฉพาะ SME ยังไม่สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเวร็ว technological disruption รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างการผลิตในห่วงโซ่อุปทาน และแนวโน้มความต้องการใหม่ๆของโลกในขณะที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันทางด้านของราคาสินค้านำเข้าจากต่างประเทศที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทั้งในรูปการนำเข้าสินค้าสำเร็จรูปและวัตถุดิบโดยเฉพาะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ส่งผลให้ต้องลดกำลังการผลิตลดการจ้างงานหรือปิดตัวลง สะท้อนให้เห็นจากอัตราการใช้กำลังการผลิตที่ลดระดับลงมาอยู่ในระดับต่ำกว่าร้อยละ60ประการที่6จากจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลก climate change ที่ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมและภาคภาคการท่องเที่ยวตัวอย่างเช่นในปี2,567 ประเทศไทยเผชิญกับภาวะภัยแล้งในช่วงครึ่งปีแรกและจะ,ะเผชิญกับภาวะฝนตกหนักผิดปกติในช่วงครึ่งปีหลังของปีนอกจากนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสถานการณ์มลพิษทางอากาศ PM 2.5ของไทยยังย่แย่ต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องคนไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทำให้มีคนป่วยจากมลพิษทางอากาศกว่า10ล้านคนในปี2,566ประการที่7ประเทศไทยเราเผชิญกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองมาอย่างยาวนานอันเป็นผลจากการรัฐประหารความขัดแย้งแบ่งขั้วที่รุนแรงรวมถึงการถอดถอนรัฐบาลออกจากอำนาจในแบบที่คาดเดาไม่ได้ ส่งผลให้ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศไทยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ประการที่8ระบบราชการระบบรัฐราชการแบบรวมศูนย์และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ไม่เต็มที่การทำงานระหว่างหน่วยงานที่มีอำนาจและบทบาทซํำซ้อน โครงสร้างของหน่วยราชการที่แตกกระจายไม่ประสานร,ร่วมมือกันมีการขยายตัวไปสู่สำนักงานส่วนภูมิภาคมากเกินความจำเป็นระบบขนาดใหญ่โตเธอทะและเชื่องช้ารูปแบบการประเมินและตัวชี้วัดการทำงานไม่สะท้อนความต้องการของประชาชนเท่าที่ควรขนาดและศักยภาพไม่ทันกับภารกิจที่เปลี่ยนแปลงไป แถมยังเป็นภาระของประชาชนในการใช้บริการอีกด้วยและประการสุดท้ายประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์ภูมิรัฐศาตโโตสตร์ geo politics ที่เปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไปเกิดการแบ่งฝ่ายแยกขั้วระหว่างประเทศมหาอำนาจและประเทศต่างๆการกีดกันทางการค้า p rotectionism การใช้กฎระเบียบโลกสร้างอุปทาสร้างอุปสรรคทางอ้อมในการแข่งขันส่งผลให้ทุกประเทศจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนท่าทีและยุทธศาสตร์ในการดำเนินนโยบายภาครัฐและปรับท่าทีของประเทศในการมีปฏิสัมพันธ์กับนานา,นาประเทศ <c oughs> <c oughs> รัฐบาลจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนพลิกความท้าทายเป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศ <c oughs> โดยที่จะโดยมุ่งที่จะแก้ปัญหาโดยมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาเร่งด่วนพร้อมกับสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับประชาชนทุกคนและต่อยอดการพัฒนาของการผลิตและการบริการ เพิ่มความสามารถในการแข่งขันเพื่อวางรากฐานสู่การพัฒนา <c oughs> สู่การพัฒนาประเทศในอนาคตพร้อมทั้งวางยุทธศาสตร์ให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตทั้งอุตสาหกรรมและการเกษตรเพื่อตอบสนองปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์พลิกฟื้นความเชื่อมั่นของคนไทยและสากลเพื่อให้ประเทศไทยเป็นความภูมิใจของคนไทย ที่นานาประเทศให้การยอมรับและเชื่อถือ